ที่เราจะเพิ่มเข้ามาในเร็ววันนี้ก็คือการ ให้บริการผู้ประกันตนในโครงการประกันสังคมที่วัฒนแพทย์สมุย ในเกาะสมุย เกาะพะงัน และเกาะเต่า คาดว่าน่าจะได้รับอนุมัติให้เราเข้าร่วม ที่เราจะเพิ่มเข้ามาในเร็ววันนี้ก็คือการ ให้บริการผู้ประกันตนในโครงการประกันสังคมที่วัฒนแพทย์สมุยนะครับ ผู้ประกันตน ในพื้นที่ในการครอบคลุมของวัฒนแพทย์สมุยของเราเนี่ย ก็จะได้แก่ คนที่มาทำงานนะครับ ส่วนใหญ่เป็นภาคโรงแรม ในเกาะสมุย เกาะพะงัน และเกาะเต่า ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ประมาณ 40,000 กว่าคน พีคก็อาจจะประมาณ 50,000 คน โรงพยาบาลที่รับอยู่ในบริเวณนั้นมีอยู่โรงเดียวในปัจจุบันคือโรงพยาบาล เกาะสมุย เป็นโรงพยาบาลของรัฐนะครับ เรากำลังยื่นสมัครกับสำนักงานประกันสังคมแห่งชาติก็ส่งเอกสารหลักฐานครบแล้วก็ คาดว่าน่าจะได้รับอนุมัติให้เราเข้าร่วม เมื่อได้รับอนุมัติแล้วในครึ่งปีหลังของปีนี้เราก็จะ สื่อสารไปยังผู้ประกันตนเพื่อสมัครเป็นผู้ประกันตนกับเรา เราคาดหวังว่าจะได้สัก 20,000 คนเนี่ยเราก็ไปได้แล้วนะครับ เพราะว่า พวกที่ทำงานในกลุ่มโรงแรมเนี่ยส่วนใหญ่จะมีประกันกลุ่ม ก็จะเป็นการ top up กับสิทธิประกันสังคม นะครับ ก็จะทำให้โรงพยาบาลเนี่ย ไปต่อได้ ประกันสังคมที่นั่นดียังไง เพราะเป็นเมืองท่องเที่ยว ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่นว่า เกิดความไม่สงบในประเทศเรานะครับ เกิดเหตุการณ์ไม่สงบนะครับ เกิดประท้วงยาวนาน หรือเกิดสมมุติว่าเกิดมีการประกาศกฎอัยการศึกเนี่ย Travel Insurance เขาจะไม่คุ้มครอง นักท่องเที่ยวก็จะไม่มา เราก็จะมั่นใจได้ว่าการให้บริการ ที่มาของรายได้เนี่ยก็จะเป็นไปอย่างต่อเนื่องไม่ขาดตอน ในขณะเดียวกันคนไทยในพื้นที่เกาะสมุยเกาะพะงันและเกาะเต่าเนี่ยเราก็ดูแลอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น เรื่องใหม่ที่ วัฒนแพทย์สมุย ส่วนที่อ่าวนางเราก็เพิ่ม หอผู้ป่วยในนะครับ จะเพิ่มจาก 59 เป็น 96 เตียง ในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงเนี่ยเราก็จะเพิ่มได้แต่เราทยอยเปิดนะครับ ก็จะรองรับโรคระบาดหน้าฝนนะครับ ตลาดคนไทยหน้าฝนเนี่ย นักท่องเที่ยวอาจจะน้อยตลาดคนไทยขึ้นตามโรคระบาดหน้าฝน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องหลักๆใน ระยะสั้นนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็จะให้ฟรีวีซ่าแก่ นักท่องเที่ยวจาก 93 ประเทศนะครับ เป็นระยะเวลา 60 วัน อันนี้ดีแน่นอน เพราะว่าจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเมืองไทยมากขึ้น ก็จะส่งผลว่าจะไปทางภาคใต้ของเราเนี่ยมากขึ้นด้วย พวกนี้ก็มามากขึ้นและอยู่นานขึ้น พวกนี้ก็มีโอกาสสูงที่จะมารับบริการด้านสุขภาพ เช่น มาตรวจสุขภาพกับเรา มีโรคเดิมอยู่แล้ว เดินทางมาท่องเที่ยวก็มารักษากับเรา หรือเดินทางมาท่องเที่ยวแล้วประสบอุบัติเหตุนะครับ ก็มารับการรักษากับเรา นอกจากนั้นกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวเนี่ยส่งเสริมกิจกรรมในท้องถิ่น ก็จะทำให้คนไทยในท้องถิ่นที่เรา operate อยู่ เช่น ตรังนะครับ เกาะสมุยพื้นที่อ่าวนางเนี่ย ก็จะมีกำลังมารับบริการจากเราได้เพิ่มขึ้นครับ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีครับส่งเสริม ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะ กิจกรรมการรักษาคนไข้ของเราครับ อ่าวนางก็นอกจากการเพิ่มเตียงนะครับเตียง ICU เราเพิ่มไปแล้วนะครับ เตียงที่หอผู้ป่วยในเรากำลังจะเพิ่มเดือนกรกฎานี้ก็เปิดเพิ่มแล้วครับแล้วก็ที่อ่าวนางเนี่ยไตรมาส 3 ถึงไตรมาส 4 ของปีหน้านะครับเราก็จะเปิดโรงพยาบาลให้การดูแลรักษาแบบประคับประคอง ชื่อโรงพยาบาลคูณอ่าวนาง 36 เตียงนะครับ เราร่วมกับโรงพยาบาลคูณของเอกชัยการแพทย์ ซึ่งเขามีประสบการณ์ในการให้การดูแลแบบประคับประคอง การดูแลคนไข้ ระยะสุดท้าย เพื่อ ให้มีการดูแลอย่างครบวงจรทั้งด้านทางกาย ทางใจทางจิตวิญญาณไม่ทุกข์ทรมานอะไรต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าทุกวันนี้ คนไข้ที่ ในระยะ บั้นปลายของชีวิตเนี่ย ไม่ได้เสียชีวิตในเวลาอันรวดเร็วนะครับ ในขณะเดียวกันก็ไม่หาย อยู่ในโรงพยาบาลที่เป็น acute care นะครับ รักษาโรคเฉียบพลันทั่วไปค่าใช้จ่ายก็สูงนะครับ โรงพยาบาลที่ให้การดูแลรักษาแบบประคับประคองเนี่ย ซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่าโรงพยาบาลที่รักษาโรคเฉียบพลันเนี่ยก็จะเป็นคำตอบ เนื่องจากว่าครอบครัวในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้อยู่พร้อมหน้ากันปู่ย่าตายายรุ่นพ่อแม่ลูกหลานแล้วนะครับ พ่อแม่หลายคนที่ทำงานก็ ทำงานส่งลูกไปโรงเรียนไม่มีเวลาดูแลปู่ย่าตายาย ซึ่ง อยู่ในบั้นปลายของชีวิต โรงพยาบาลพวกนี้ก็จะเป็นคำตอบ นอกจากนั้นเนี่ย โรคต่างๆ เช่นมีศูนย์รักษาโรคมะเร็งในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ รักษาโรค หลอดเลือดสมองที่เราเรียกว่าสโตรกเนี่ย พวกนี้โรงพยาบาลรัฐบาลอาจจะดูแลให้อยู่โรงพยาบาลสั้นๆสักอาทิตย์เดียวเองนะครับ พวกนี้ก็ต้องมีที่ดูแลรักษาโดยค่าใช้จ่ายไม่สูงจนเกินไปนัก ก็เป็นโอกาสที่โรงพยาบาลคูณอ่าวนางจะดูแลคนไข้ครับ
ปีนี้เนี่ยทางบริหารเนี่ยเล็งเห็นว่ามีความจำเป็นที่ต้องปรับเป้าขึ้นจาก 1,700 ถึง 1,800 เนี่ยไปอยู่ที่ 1,800 ถึง 1,900 ล้านนะครับสาเหตุหลักๆเนี่ยก็คือเรามีปริมาณผู้ป่วยชาวต่างชาติที่เพิ่มขึ้นนะฮะสาเหตุที่2เนี่ยก็คือความรุนแรงของโรคที่เข้ามาเนี่ยจากการที่เราเนี่ยได้มีการแพทย์เฉพาะทางที่มากขึ้นมีโรคที่ยุ่งยากซับซ้อนที่เพิ่มขึ้นมีปริมาณห้องผู้ป่วยในเพิ่มขึ้นนะฮะเพราะว่าเราจะเพิ่มขึ้นหลาย site ตั้งแต่ site ที่อ่าวนางเราก็เพิ่มจาก 59 เนี่ยเป็น 96 นะฮะที่ตรังเนี่ยเราเพิ่มห้อง ICU จาก 10 เตียงเนี่ยเป็น 16 เตียงซึ่งอันนี้เพิ่มขึ้นประมาณ 60% แล้วเราเนี่ยก็มั่นใจว่ามี demand รออยู่ในส่วนนี้อยู่แล้วนะครับแผนการของเรานะฮะก็คือเรามีแผนการที่จะเพิ่มสาขาของการแพทย์เฉพาะทางในโรงต่างๆของเราอย่างเช่นที่อ่าวนางปีนี้เราเพิ่มศูนย์สวนหัวใจ Cath Lab เข้ามานะครับที่สมุยนะฮะตอนนี้เราเพิ่มในการผ่าตัดสมองนะฮะปีหน้าเราจะมีสิทธิ์ใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือสิทธิ์ประกันสังคมอันนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มลูกค้าใหม่ที่ปีนี้ยังไม่มีนะฮะแล้วก็ภายในปี 69 เนี่ยเราก็น่าจะมีโรงพยาบาลไซต์ใหม่เพิ่มขึ้นมาเป็นโรงที่ 5 ของเราครับส่วนที่ผมอยากจะฝากกับนักลงทุนนะฮะก็อยากที่จะ ฝากให้ติดตามหุ้น WPH นะฮะคือเราเนี่ย positioning หุ้นเราเนี่ยเป็น growth stock นะฮะเพราะว่าเราเนี่ยมีแผนการเติบโตที่ชัดเจน เรามีเป้ารายได้ที่ชัดเจนเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะทำได้เกินเป้าที่เราวางเอาไว้เรามีแผนการรองรับไม่ว่าจะเป็นแผนการระยะสั้นว่าภายใน second half จนถึงปลายปีเรามีแผนการอะไร ปีหน้าเรามีแผนการอะไรแล้วเราก็ยังมีโครงการใหม่ๆที่จะเข้ามา support ในปีที่ 3 หลังจากนี้นะครับ